เรียกได้ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับได้มีโอกาสนำเสนอข่าวเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการติดป้ายบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ติดตั้งเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นพื้นหินอ่อนทั้งแผ่นครับทุกคนพร้อมสลักชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตัวใหญ่ๆสีทองนะครับเขียนเอาไว้บอกว่าบ้านอุ๋งอิ๋งรัตนาพรหนึ่งเก้าเก้าหมู่สี่บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับทุกคนแน่นอนว่าเมื่อเช้านี้เราจะเห็นบรรยากาศที่พ่อรุ่งนะครับได้มีการเช็ดป้ายบ้านให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลงโซเชียลปรากฏว่า เอฟ ซี แฟนคลับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยคือเราเห็นแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะทุกคนเรามองว่าเอ้ยสวยดียิ่งใหญ่อลังการแต่ก็จะมีบางคอมเมนต์แหละครับที่เข้ามาตำหนินะครับทุกคนไม่ต้องอะไรมากหรอกขนาดพระพุทธเจ้าเนาะยังโดนตำหนิเลยใช่ไหมครับเราเป็นคนธรรมดาครับเราก็ต้องถูกตำหนิอยู่แล้วถูกไหมครับทุกคนอุ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับข่าวเมื่อเช้านี้แล้วก็มาไล่ดูเอ๊ะทำไมคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะจังใช่ไหมครับบางคนก็มีเข้ามาคอมเมนต์ว่าเอ๊ะเหมือนป้ายโรงเรียนบ้างนั่นนี่นู่นใช่ไหมครับทุกคนซึ่งเราไม่คิดไปถึงตรงนั้นนะตอนตอนที่อุ้มข่าวกระแสอ่านข่าวเนี่ยเราก็มองว่าเออก็มีคนคนคิดต่างเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหากใครที่มีความรู้เรื่องป้ายหรือว่ามีความรู้เรื่องฮวงจุ้ยนะครับจะทราบดีว่าบ้านของอิงเพชรบ้านแพงรวมถึงป้ายบ้านของน้องเนี่ยฮวงจุ้ยดีมากๆครับทุกคนเนาะเป็นพื้นหินอ่อนทั้งแผ่นแบบไม่มีรอยต่อนะครับแล้วก็เป็นขอบเนี่ยเป็นดอกไม้นะครับสัญลักษณ์ประจำจังหวัดด้วยพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับทุกคนได้มีการเขียนข้อความนะครับเอาไว้บอกว่าเสร็จเรียบร้อยสวยงามตามหลักฮวงจุ้ยขอบเนี่ยเป็นลายดอกลำดวนดอกไม้ประจำจังหวัดถ้าใครมีความรู้เรื่องป้ายจะทราบดีว่าเป็นหินทั้งแผ่นนะครับแบบไม่มีรอยต่อสวยงามครับทุกคนนี่นะครับอ่านะครับทุกคนก็สวยงามดีนะคืออิ่มข่าวกระแสเนี่ยปกติแล้วเราเราจะได้เห็นบ้านแบบมหาเศรษฐีเราได้เห็นบ้านศิลปินดารานะครับเราก็เห็นเป็นแบบนี้นะทุกคนก็คือไม่ได้มีอะไรแบบน่าคิดมากเลยบางคนก็ไปตำหนิว่านั่นนี่นู่นมี่มองว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละที่คนจะมาตำหนิเนาะเพราะว่าน้องก็เป็นบุคคลสาธารณะเป็นศิลปินดาราใช่ไหมครับทุกคนก็ไม่แปลกแต่ว่าคือเราอะเรามองเผินๆแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีครับซึ่งแน่นอนว่าเรารู้ว่าพ่อเอกแม่หน่อยอุ๋งอิ๋งเนี่ยคงปรึกษานะครับกับทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วถึงได้เอามาติดหน้าบ้านคือเราไม่ได้คิดอะไรเลยจนกระทั่งมาอ่านคอมเมนต์นี่แหละเรามาไล่อ่านคอมเมนต์ก็จะมีแค่บางคอมเมนต์เท่านั้นแหละที่ก็มาแสดงความคิดเห็นว่าเออมันแปลกๆบ้างนู่นนี่นั่นแต่ทีเนี้ยพอพ่อเอกนะครับได้มาอธิบายให้ทุกคนได้ทราบว่าเฮ้ย มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะอ่ะโอเคคาดว่าคอมเมนต์เหล่านั้นก็คงจะรู้แล้วนะว่าความหมายมันคืออะไรครับทุกคนความหมายดีมากๆครับและมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับทุกคนชื่อพี่ปิยพัฒน์นะครับซึ่งมีความรู้ในเรื่องของป้ายนะครับเขาก็มาแสดงความคิดเห็นบอกว่าตามหลักฮวงจุ้ยจะเป็นสีมงคลครับสีทองเนี่ยสื่อถึงความมั่นคงร่ำรวยและความสำเร็จดูแลง่ายพื้นสีดำเนี่ยทำให้ป้ายดูใหม่แล้วก็สวยงามอยู่เสมอคือเอาจริงครับทุกคนสีดำเนี่ยมันไม่ใช่สีแบบไม่มงคลอะไรเลยสีดำเนี่ยเป็นสีเพิ่มบารมีด้วยซ้ำนะทุกคนอันนี้จากความรู้ที่อิมมีเล็กๆน้อยๆนะครับเรามองว่าสีดำเป็นสีที่อิมชื่นชอบมากๆและเป็นสีที่เสริมบารมีนะครับให้กับตัวเราเองนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยทำเป็นพื้นสีดำก็เสริมบารมีให้กับครอบครัวของน้องนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะก็เป็นกำลังใจให้เนาะทุกคนครับอ่าตอนนี้หูคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากๆเลยว่าสวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากเลยพ่อเอกนะครับเมื่อเช้านี้เนาะทุกคนคือคลิปเนี่ยมาจากพ่อรุ่งก่อนเลยพ่อรุ่งก็คือมีการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็เช็ดป้ายนะครับแล้วก็ใส่เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านเราก็ดูนะตั้งแต่เมื่อเช้าเลยแล้วว่าโอ้แพงนะเนี่ยอลังการนะนี่ฮวงจุ้ยดีมากๆคือเราดูเรารู้เลยว่ามันเป็นคือสิ่งที่ดีนะครับแต่สำหรับคนที่คิดต่างนี้เราก็ก็ว่าไม่ได้เนาะก็แล้วแต่ความคิดของใครของมันนั่นเองนะครับทุกคนนะก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้พ่อเอกอุ๋งอิงด้วยตอนนี้บ้านก็คือแบบว่าเสร็จสรรพแล้วนะทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่จากศรีสะเกษสร้างบ้านรวมถึงอาคารที่สร้างเอาไว้พักพิงให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเวลาที่ไปร่วมงานไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานกฐินงานผ้าป่านะครับซึ่งเร็วๆนี้ก็จะมีงานผ้าป่าอีกแล้วใช่ไหมครับทุกคนอันนั้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ล่าสุดเป็นห้องรับแขกนะครับที่ทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจเนี่ยได้อัปเดตนะว่าตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือสร้างจากศรีสะเกษสร้างบ้านเช่นเดียวกันนะครับสวยงามเอาไว้ต้อนรับครับทุกคนแล้วก็เอาไว้เป็นสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาขาสองสำหรับจังหวัดไหนที่อยู่ใกล้เคียงสามารถเดินทางไปเซ็นสัญญานะครับที่บ้านของซุปเปอร์สตาร์หมอลำอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับเนาะทุกคนครับนี่แหละแล้วก็ล่าสุดอัปเดตนิดนึงนะครับสคสอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนบัตรแข็งล่วงหน้าชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะภาพยนตร์จำปาทองวงเล็บนะครับฉายคายอ้อด้วยมาแล้วงานผ้าป่ามหากุศลครับทุกคนบ้านน้องอิงวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสวยงามมากๆหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพร้อมส่งนะครับมีสามแบบหน้าหลังนะครับทุกคนหรือจะรับกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงตามหน้างานได้เลยหางเลขเนี่ยมีลุ้นรางวัลด้วยนะเออโอ้โหทุกคนนี่คือ เป็นรูปอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยครับทุกคนสวัสดีปีใหม่นี่อ่าใครที่อยากจะได้นะครับทักไปได้เลยครับทุกคนที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเด้อนะครับทักไปได้เลยครับทุกคนอ่านี่คือสคสปีล่าสุดเลยนะครับที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งได้ออกมา บอกกล่าว เอฟ ซี แฟนคลับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยเอาไว้บอกว่าขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนกันมาโดยตลอดนี่นะครับทุกคนน่ารักมากอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบอันนี้ก็จะเป็นแบบ รูปอุ๋งอิ๋งแบบเดียวๆนะครับพ่อแม่เห็นไหมครับ อันนี้สวยนะ อันนี้ประมาณประมาณแบบว่าได้ได้เจออุ๋งอิ๋งแบบเต็มๆอันนี้ก็จะประมาณแบบ อุ๋งอิ๋งแม่หน่อยถ่ายภาพยนตร์หอบฝันนี่ผลฟิลผลงานล่าสุด นะครับแล้วก็เป็นรูปที่มีความหมายมากๆเลยนะครับกว่าน้องจะมาถึงทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับทุกคน อ่าแล้วก็แบบที่สามนะครับ อ่าก็จะเป็นอุ๋งอิ๋งอุ้ยอันนี้สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นอุ๋งอิ๋งนะครับสวมเป็นชุดสีแดงพร้อมมีตัวหนังสือด้วยนะครับน้องเขียนเอาไว้บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฮักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะจ้าขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่สนับสนุนหลามาโดยตลอดนะครับแล้วก็ครอบครัวของหลามาโดยตลอดหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้า นี่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขียนเองเลยตัวหนังสือน้องเลยจำได้นะครับทุกคนอ่ะก็ไปสนับสนุนกันได้เลยนะครับทุกคนนะอ่ะคลิปนี้นะครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยเนาะสำหรับประเด็นเรื่องป้าย ยังไงทุกคนเรื่องป้ายยังไง ผ่านเนาะผ่านเนาะ จบนะ เรื่องป้ายนี่คือจบนะทุกคนเนาะเพราะว่าไม่มีอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์มาแปลกๆนะครับทุกคนอ่ะคลิปนี้นะครับฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ